ตีฆ้องป้องข่าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูมองจะมาประชาสัมพันธ์ถึงนักศึกษานะคะที่คาดว่าจะจบก็คือภาคเรียนนี้นะคะจะจบนะคะมีทั้งหมดม.ต้นเนี่ย3คนนะคะม.ปลายเนี่ย7คนนะคะนักศึกษากลุ่มนี้นะคะที่จะมีชื่อต่อไปนี้นะคะต้องมาสอบนะคะทั้งหมด2ครั้งในภาคเรียนนี้นะคะก็คือสอบ NET นะคะแล้วก็สอบปลายภาคเรียนนะคะนอกจากนี้สอบเสร็จแล้วต้องมีการทำกิจกรรมกปช.ตั้งแต่ที่สมัครมาเคยมาร่วมกิจกรรมกับทางสถานศึกษา หรือว่าเคยมาร่วมกิจกรรมกับครูมองนะคะหรือว่าเคยร่วมกิจกรรมกับสังคมชุมชนนะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะก็ให้เรารวบรวมรูปถ่ายหลักฐานนะคะแล้วก็ส่งเข้าไว้ให้คุณครูนะคะเราก็จะมาทำเรื่องจบได้นะคะสำหรับรายชื่อนักศึกษามีดังต่อไปนี้นะคะม.ต้นได้แก่นายธินวัฒน์หัสดีนะคะนายณัฐกรดีมาก แล้วก็นายกิติคมวิชานนท์นะคะ3คนม.ปลายนะคะจบหมดแล้วโอ้นักศึกษาเก่าๆคุณครูนะคะก็คือ 1. นายสมชายพวงบุรี นางสุวรรณพิมพาโห นางสาวกนิการยับ นายสิทธิชาติสายแววนะคะแล้วก็อีก3ท่านที่จะจบนะคะคาดว่าจะจบนะคะจากเสาขามนะคะนางวิวัฒน์ชาตรี นางเพ็ญศรีอัมพันธ์ และก็นางมุลณีเกตเจริญคุณนะคะนักศึกษากลุ่มที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะคะภาคเรียนนี้นะคะให้ติดตามการสอบของตัวเองให้ครบทั้ง2รอบนะคะแล้วก็พิจารณาว่ากิจกรรมกปช.ของเรามีหรือยังและเพียงพอหรือยังนะคะต้องเก็บอย่างน้อย200ชั่วโมงนะคะใน1ภาคใน1ตั้งแต่เราสมัครมาเนี่ยเราได้ถึงเท่าไหร่แล้วนะคะให้เราพิจารณาเพิ่มถ้ามีแค่เพียง 2-3 กิจกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะเราต้องทำกิจกรรมให้มากขึ้นในภาคเรียนนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในวันที่ 26 มิถุนาที่จะถึงในวันจันทร์นี้นะคะขอนัดนักศึกษาทุกท่านนะคะที่อยู่กลุ่มครูมองนะคะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาใหม่นักศึกษาเก่านะคะมาร่วมปฐมนิเทศแล้วก็วัดประเมินทักษะการรู้หนังสือการอ่านการเขียนนะคะแล้วก็มาช่วยกันทำโครงงานในนามของศรช.บ้านหนองปลาดุกนะคะเพื่อเข้าประกวดในระดับอำเภอต่อไปนะคะวันนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ